เอาเก็บกันเลยครับพี่น้อง
ลุยเลยพี่น้อง
ละโงกเหลืองล้วนๆครับผม
แม่นค่ะ
อุ้ย ภายในปีนี้กำลังมีมือนี้แหละครับจังแน่
จำนี่ถือว่าเฮาหมานสุดแล้วเนาะพ่อ
แม่นครับในปีนี้มานสุดแล้วครับมื้อนี้
<laughs>
ทุกคลิปนั่นได้เก็บคลิปละดอกสองดอกครับผม
แม่น แต่ว่าเฮาก็ถือว่า โชคดีแล้วก็ดีใจเติบอยู่ได้เก็บส่ำนี้พี่น้อง
แม่นครับผม
ผู้อื่นเขาอาจสิได้เก็บหลายกว่านี้
เอาคอย
แต่เฮาส่ำนี้ก็เอา
เฮ็ดหยังอะ อิหยังคือควักมือไวๆ
มามามา
อุ้ย
พี่น้องมาเบิ่งเด้อ แม่นหยังนี่
ปาด
อ้อมกกเลยพี่น้องเอ้ย
หุ่มต้นไม้เลยครับพี่น้อง เพิ่งแดงขาลายครับอุ้ยดอกนี่คือเป็นจังซี่
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
กินไปก่อน
ปาด
กินไว้หั่นละคันดอกเฒ่า
เข้าไม้ใหม่ เริ่มหมานครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันกับเฮาคนตกปลาหาเห็ดพี่น้อง มื้อนี้25เนาะ
แม่นครับ
พฤษภา68พี่น้อง ในที่สุด ก็มาหานำเขาพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี FC ทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม นี่พ้อกันยามเช้าในป่าเห็ด
แม่นค่ะ
หม่องเปิดคลิปเบิ่งพี่น้อง อุ้ยแม่น้ำมนต์เพิ่นหมาน เป็นเรื่องๆเลยครับพี่น้อง
แม่นเบิดคือ
พูน
2 4 6 2 2 4 6 8 10
จากดอกเนาะนี่ อุ้ย
12 14 16 18 20 22 25 24
เกือบ30เนาะหรืออยู่ใต้ดินก็มีบ่จัก
แม่นบ่ทันได้เปิดพี่น้อง้
เฮ ยคักแฮงพี่น้องมามามาครับพี่น้องมาเก็บนำกันครับ เอาเก็บกันเลยครับพี่น้อง
ลุยเลยพี่น้อง
ละโงกเหลืองล้วนๆครับผม
แม่นค่ะ
อุ้ย ภายในปีนี้กำลังมีมือนี้แหละครับจังแน่
จำนี่ถือว่าเฮาหมานสุดแล้วเนาะพ่อ
แม่นครับในปีนี้มานสุดแล้วครับมื้อนี้
<laughs>
ทุกคลิปนั่นได้เก็บคลิปละดอกสองดอกครับผม
แม่น แต่ว่าเฮาก็ถือว่า โชคดีแล้วก็ดีใจเติบอยู่ได้เก็บส่ำนี้พี่น้อง
แม่นครับผม
ผู้อื่นเขาอาจสิได้เก็บหลายกว่านี้
เอา คอยลุ้นคอยหมานไปนำกันครับพี่น้องครับ
แต่เฮาส่ำนี้ก็เอา แม่นค่ะ กำลังมื่นตาเบิดเลยพี่น้อง
อุ้ยว่าแม่นนิดหน่อยครับพี่น้องเป็นเรื่องๆ
บ่ทันได้บานเด้
<laughs> ดอกนั้นอยู่เกือบอยู่ใต้ดินด้วยนะเห็นบ่
ทันมีดอก เห็นอยู่
ดอกงามแฮงครับพี่น้อง มีแต่รุ่นเดียวกันเลยครับ คันแม่นมื้อนี้บ่ได้มานี่คือบานถิ่มเบิดเนาะ
เบิดสิทธิ์
เบิดสิทธิ์สอบเลยคันบ่ได้มามื้อนี้
เมื่อคืนแฮ่งฝนตกพี่น้อง
เห็ดละโงกนี่เพิ่นไวเด้อครับ กับน้ำฝน ว่าแต่ถืกน้ำฝนแน่นี่บานไวครับ
โอ้ สองพุ้น
นั่นแหละว่าอันใต้ดินดอกหนึ่ง
โอ้ย
แม่น้ำมนต์คานเข่าเลยเด้อครับพี่น้อง
ยื้อบ่ถึงก็ได้คานแล้วพี่น้อง <laughs> อาจสิเปื้อนแน่ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกพี่น้อง
แม่นครับผม
เริ่มแล้วเด้พี่น้อง เริ่มสิตกซุมื้อแล้วเด้ฝนนี่
การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดเวียกไร่เวียกนาก็ปรับเปลี่ยนเวลาครับ คุมื้อนี้
สิได้เปลี่ยนเวลาเฮ็ดเวียกแล้วเด้บัดนี้
อุ้ย ดอกงามอีหลีครับพี่น้องครับ เบิ่งกันยาวๆเลยครับ ช็อตนี้
บ่ตัดเด้อช็อตนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งโดนๆแน่ สมกับคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง
จุ่มเดียวกับพอใจแหละครับพี่น้อง จุ่มใหญ่อยู่
โอ้ สิลม
เมื่อวานกับพ่อน้ำมนต์พาคุณแม่ไปหางัวหาควายครับพี่น้อง เลยบ่ได้ถ่ายคลิป
แต่เพิ่นก็ได้มาแน่อยู่ได้ล่ะ
ก็ได้มาแต่ป่าอยู่ครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
แม่นค่ะ
เป็นเห็ดตับเต่าเนาะ หวานเนาะ
แม่นค่ะ เห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิ้งอีตันนั่นล่ะพี่น้อง
แม่นครับ แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่หมู่เพิ่นสิเอิ้นครับพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นชนิดเดียวกันแหละครับผม เบิดแล้วบ่นี่
เบิดแล้วบัดนี้
เอ้ย
นี่สิได้หาหมู่เพิ่นแล้วพี่น้องบัดนี้
ลอยเก็บมาแน่เลยเด้อครับพี่น้อง ก่อนสิมาเปิดคลิป
แม่นค่ะ
นี่ของพ่อน้ำมนต์ เป็นเห็ดหน้าห่อครับ ไปครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับผม ว่าสิได้ตื่มกันอีกบ่ครับ ไปครับ ตอนนี้แม่น้ำมนต์แยกเห็ด ดอกใดบานๆ ดอกใดอันนี้ก็สิเอาใส่กะต่าใหญ่เด้อครับพี่น้อง แล้วสิพาพี่น้องไปโซนเห็ดเผิ้งอีตันเนาะ
แม่นค่ะ เปลี่ยนไม้ใหม่แล้ว
เปลี่ยนไม้ ขยับไม้ครับผม
ตอนนี้เฮาอยู่ไม้มหาชนคักโพด
<laughs> ไม้ใกล้ๆบ้านครับ ป่าใกล้บ้าน บ้านนี้ก็สิพาพุ้นละ ไปพุ้นละ ทางป่ายางนาพุ้นละครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ไปเลาะเบิ่งครับ ไปครับผม ตอนแรกว่าสิเลาะเบิ่งเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดอีตันก่อนนะครับพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนแผนซะก่อนครับ ขึ้นมาเทิงภูซะก่อนครับผม มาเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งขาลาย ว่าสิมีให้เก็บบ่ เห็นเขาเจ้าเก็บเมืออยู่ครับผม คันบ่มีก็สิหลบกลับลงไปป่ายางนา ไปเบิ่งเห็ดตับเต่าครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับผม ว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานตื่มกันบ่ ไปครับ เฮ็ดหยังล่ะ อิหยังคือควักมือไวๆ
มา
อุ้ย
พี่น้องมาเบิ่งเบิ่ง มาหยัง
ป๊าด
อ้อมกกเลยพี่น้องเอ้ย
หุ้มต้นไม้เลยครับพี่น้อง เผิ้งแดงขาลายครับอุ้ยดอกนี่คือเป็นจั่งซี้
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
กินไปก่อน
ป๊า ด
กินไว้หั่นละกันดอกเฒ่า
เข้าไม้ใหม่ เริ่มหมานครับพี่น้อง
ไม้ใหม่เด้อพี่นี่พี่น้อง
เอา บัดขากลับจั่งสิพาเบิ่งเห็ดอีตันเนาะ
นี่ แม่นค่ะโอ้ดอกนี้ก็เฒ่าแล้ว
เอา เอาได้บ่ล่ะนั่น
เอาได้แล้วเอาตัวนี้
อุ้ ย สะออนขาเห็ดเด้อบาด
เอ้ยพี่น้องเอ้ย นึกว่าสิบ่ได้เก็บพี่น้องมาบักไก่นึง
เห็นเขาเจ้าได้ก็เลยมาลองเบิ่งครับพี่น้องหม้องเคยเก็บ
แม่นค่ะ เขาเจ้าได้ลงไปเต็มกระตาพี่น้องเอ้ย
แม่นครับผม เอาหุ่มซ้ายหรือหุ่มขวาบัดนี้
เอาผมไปทางนั้นละ
หุ่มมาทางนี้ก็มา ตัวนั้นก็เหลือแต่ขาโอ้ยเนาะ <laughs>
ใส่ตัวใดเลยนะคะ
นั่น
โอ้ยเนาะ
ขาก็เอาได้อยู่เดะ
เพิ่นขาหยาวอยู่เด้เฮ็ดอัน
ขาก็แกงแซ่บอยู่ครับพี่น้องครับ
ปูน ปูน ปูน
พู้นน่ะ
บ่แม่นเลิกบ่แม่นตื้นๆเด้อขานี่เลิกเติบ
เบิ่งกันยาวๆครับช็อตนี้ บ่ตัดบ่ต่อครับช็อตนี้เอายาวๆ
เอาขาเพิ่นไปแกงพี่น้อง
เอา
เฮ
อุ้ย้
ยพี่น้องเอ้ย
ดอกนี้จังแฮงครับ เอาขาให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่
บู๊ยพี่น้องขา
ปุ้ย
อู้ พูดนะ
<laughs> ว่ามันเห็ดในการ์ตูนครับพี่น้องครับ ดอกใหญ่ดอกงามครับผม
มาด
สองดอกนั่นเกิดในเงาไม้ เงาไม้อีหลีเลยครับผม บ่แม่นแทงขึ้นจากต้นไม้เลยบ่
ได้ละ
เอาตัวใดก่อนก็เอา
เอาตัวนี้แล้ว
โอ้ย
สมบูรณ์แบบให้พี่น้องเอ้ย
เห็ดภูเห็ดอยู่เทิงภูครับพี่น้อง ดอกงามดอกใหญ่แฮงครับ
ผู้บ้านใดก็สิทำอีกบ้านน้องเมฆพี่น้อง
ภูบ้านหนองเม็กอยู่โซน พี้ละครับพี่น้อง บ่ได้อยู่โซนภูจองครับ
แม่นค่ะได้ละ
อยู่อีกฟากหนึ่ง จักเขาเอิ้นอิหยังดอก
เชื่อเอิ้นผู้อีหยังดอกตัวนี้
<laughs> เอา อุ้ยดอกงามแฮง
สอง สะอ่อนแห้งพี่น้องซ้ำนี่พ่อแกงเลยพี่น้อง
มี อีกบ่น้อบัดนี้อยากได้อีกแท้เด้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ๋ยเจ้าที่เจ้าทางให้ลูกให้หลานอีกแหน่เด้อพาพี่น้องเก็บเห็ดอีกงามๆหาเบิ่งอีกครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งตับเต่าเห็ดเผิ้งอีตันเด้อครับผมออกจากไม้เห็ดเผิ้งแดงขาลายแล้วครับ เพราะว่าบ่ได้เพิ่มครับพี่น้อง เขาเจ้าเข้าไม้ก่อน เดี๋ยวไปรอลุ้นกันเห็ดเผิ้งตับเต่าครับพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งคามครับพี่น้อง เอาได้บ่ล่ะ เปื่อยบ่
ได้อยู่
โอ้ ขาเกือบบ่ได้ครับพี่น้อง
ขาเกือบบ่ได้
บ่มีหมู่เด้อครับผม
หาเบิ่งหมู่มันเด้อ
นี่ตันเผิ้งตับเต่าครับผม
มา
ได้บ่ดอก
ได้
ได้อยู่เนาะ นี่อีกดอกหนึ่งครับ
มาหาเพิ่นแล้ว จักสิหมานส่ำใดพี่น้อง
กำลังเข้าฮ่มแรกครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
เอา ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ ไปทุกๆ ฮ่มครับพี่น้องครับ โอ้ย เบิ่งดอกนี่พี่น้อง เกือบแนมบ่เห็นครับผม สีเพิ่นเข้มแฮง สีดำปึ๊ดเลย แต่ว่าดอกกำลังงามครับผม พ้ออีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ย แนมเกือบบ่เห็น แนมยากแฮงครับดอกรุ่นนี้ ถือว่างามอยู่ครับผม ตอนนี้มาฮ่มที่สามแล้วเด้อครับพี่น้อง ฮ่มที่สองเบิ่งแล้วกะบ่มีครับ เลยล่วงมาฮ่มที่สามครับผม กำลังพ้อดอกแรกของฮ่มสามครับ นี่ครับผม ดอกดำๆ แนมยากแฮงครับพี่น้องครับ พ้ออีกครับพี่น้องครับ นี่ครับผม โอ้ย ดอกนี้ก็เกือบแนมบ่เห็นครับพี่น้อง พุ้น แม่น้ำมนต์เอ็กซเรย์พื้นที่ทางนั้นครับพี่น้องครับ <laughs> เอา มาเก็บดอกนี้กันครับ นี่ครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ใต้เครือไม้ อึ๊บ โอ้ยเนาะ แนมยากขนาด นี่ครับ นี่ครับผม แนมยากเท่าใดแฮ่งสีดำๆ ครับพี่น้อง มาฮ่มสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ดอกหนึ่งยังน้อย ดอกหนึ่งเอาได้อยู่ครับ นี่ครับผม กำลังส่ำเหรียญ 10 ใหญ่กว่าเหรียญ 10 หน่อยหนึ่ง แต่ก็งามอยู่ครับ นี่อีกครับ ขยับไซส์ขึ้นมาใหญ่กว่าเก่าอยู่ครับพี่น้อง คันรุ่นนี้ครับ โอเคอยู่ครับผม กำลังงามครับพี่น้องครับ อีกสองดอกครับผม นี่ดอกหนึ่ง อยู่พี้อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวพาหมุนเอากันครับ นี่ครับผม งามๆครับพี่น้อง กำลังสิโง่โค้งครับพี่น้อง พ้ออีกครับ อยู่หม่องวางกะต่าไว้ก็อีกดอกหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
ใส่
นี่
โอ้ งามแท้
<laughs> ดอกงามๆครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิพาพี่น้องโง่โค้งอวยหาทางลงแล้วครับผม อ้อมไปหาหม่องจอดรถพุ่นละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังสิสรุปเห็ดให้เบิ่งครับผม ไปครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาฮอดหม่องจอดรถแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ ว่ามื้อนี้หมานบ่ มาเบิ่งกันครับผม ครับพี่น้องครับ อันนี้ก๊อกสองเนาะแม่น้ำมูล
แม่นค่ะ
รอบแรกมื้อเช้าที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งนั่นคือขายเบิดแล้วครับพี่น้อง เขาเจ้า
ขอซื้อ
ขอซื้อเบิดแล้วครับผม อันนี้ก๊อกสองรอบสองครับพี่น้อง ฝั่งของผมนี่หลักๆก็สิเป็นเห็ดตับเต่า หรือว่าเห็ดเผิ้งอีตันครับพี่น้อง ส่วนของแม่น้ำมนต์นี่เห็ดเผิ้งแดงขาลายครับ
ล้วนๆ
แม่นครับ งามๆครับผม
ถือว่าสุดยอดมื้อนี้
ก๊อกสองนี่สุดยอดคือกันครับ <laughs> คันแม่นรวมกับรอบแรกตอนเช้านั้น ล้นกะต่าแท้ๆครับพี่น้อง
บ่มีแนวใส่แล้ว
<laughs> หมานอยู่ครับ มื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ครับ ครับผม บัดนี้ก็สิได้พากันโง่โค้งกลับลงเมือบ้านแล้วครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจผมกับแม่น้ำมนต์ครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่มื้ออื่นพี่น้อง
แม่นครับ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนครับพี่น้อง
สวยแฮงละ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ